สวัสดีค่ะ ครูทิพย์นะคะ วันนี้พามาดูม่านหลุยนะคะ ม่านหลุยผ้าลินิน ตัวนี้ใส่ซับหลังผ้าแบ็คเอาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเย็บริมแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดซับข้างหลังนะคะ ด้านหลังเราจะเย็บแปะแบบนี้ จะได้มีความหนาหนาฟูนะคะ ลอนจะได้อยู่ดีนะ ผ้าลินินถ้าไม่ใส่ซับเนี่ย โอ้โห นิ่มมาก นิ่มแล้วยับง่ายมาก อันนี้ลูกกว้าง สองเมตรนะคะ แล้วก็ลึก แปดสิบ เซน ตัวนี้เป็นหลุยผ้าลายนะคะ เป็นลายสกอตตาใหญ่ หรือลายลูกเต๋านั่นเองนะคะ ลายใหญ่ๆ นี้เป็นลูกเดียวนะคะ แล้วก็จะมีจุลสามลูกอีก ซึ่งอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ แต่ แต่ตัวนี้มีลูกเดียวกว้างๆนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมครูทิพย์มาโดยตลอด หากใครอยากจะเรียนรู้เรื่องผ้าม่านนะคะ ติดต่อครูทิพย์แล้วก็สอบถามได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง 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 หนึ่ง นะคะ ติดต่อครูทิพย์ได้ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนก็นัดวันเวลาได้เลยนะคะ ถ้าช่วงครูว่างครูก็จะนัดวันแล้วก็สอนกันได้เลยค่ะ ฝากไว้ติดตามชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ